อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรา ตัวบ้านสองชั้น โทนอบอุ่นสีครีม ให้ความสว่าง ปลอดภัย และมีเสน่ห์ในตัวของมัน หลังคากระเบื้องสีเทา ดูดซับความร้อนต่ำ อีกทั้งยังเป็นสีตัวแทนของความมั่นคงในทรัพย์อีกด้วย ส่วนภายในบ้าน โทนอบอุ่น มีขนาดกว้างใหญ่ ประกอบด้วย สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ และหนึ่งห้องครัว อย่างสวยงาม ชั้นสองด้านข้าง มีสองระเบียง ไว้สำหรับรับลมอากาศบริสุทธิ์ ผู้อยู่อาศัยจะพบแต่ความสงบสุข ความเจริญ ให้ความรักและความอบอุ่น ไร้กังวล แบบนี้สิ ถึงจะเรียกว่า บ้านคือวิมานของเรา ได้อย่างแท้จริง ด้วยศรีสะเกษสร้างบ้าน สถานที่ก่อสร้าง บ้านด่าน ตำบลด่าน อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ